สวัสดีครับเพื่อนๆ
เจ๊มาอยู่บ้านกัน
วันนี้จะพามาดูบ้านนะครับมากับแม่หญิงกับพ่อนุ วันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่กลางหลวง กลางดอยอินทนนท์เลยนะครับเดี๋ยววันนี้น้องภูมิจะมานอนที่บ้านที่มีวิวทุ่งนาขั้นบันไดนะครับ เราลองไปดูวิวกันก่อนเลย นี่ครับเดี๋ยวแม่หญิงจับน้องภูมิด้วยครับนี่ครับทุกคนนี่คือทุ่งนาขั้นบันไดนะครับที่บอกนะครับ นี่เลยเราดูวิวกันก่อน นู่นจริงๆมีบ้านนู่นอยู่3หลังด้วยนะครับ ตรงนู้นนะครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะสวยมากเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นดอยอินทนนท์และก็บ้านที่เราพักก็อยู่ตรงนี้นะครับ น้องภูมินำไปแล้ว นี่เลยครับบ้านที่เราพักนะครับ เอาน้องภูมินำไปแล้ว รอพ่อด้วยดิ นะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีระเบียงไว้ให้กินหมูกระทะนะครับ นี่เรามองเห็นวิวทุ่งนาเลยนะ อ่ะ น้องภูมิอยากให้ดูที่นอนนะครับซึ่งห้องนี้ก็จะนอนได้ ห้องนี้จะนอนได้4คนเลยนะครับโอ้โห แบบนี้นะครับน้องภูมิก็นอน1เตียงเลย
ใช่ไหม
แล้วก็ให้พ่อกับแม่นอนอีก1เตียงนะครับ นี่ แอคท่าสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ในห้องนอนก็จะมี
ตรงไหน
ทีวีพัดลมแล้วก็ห้องน้ำ
ไม่มีแอร์ที่เนี่ยเพราะว่าอากาศมันเย็น
นี่ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แอร์ไม่มีนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยอากาศจะเย็นห้องก็คือกว้างมากนะครับ สบายเลยแล้วก็ดู นี่เรามาดูตรงหน้าต่างนี่คือ ถ้ามองวิวตรงหน้าต่างเนี่ยก็จะเห็นทุ่งนาขั้นบันไดแบบสวยๆเลยนะครับนี่ ถ้าร้อนนิดนึงก็เปิดพัดลมแล้วกันแล้วก็ มีทีวีดูนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่มานอนห้องนี้ก็สามารถมาจอดรถนะครับที่หน้าห้องพักได้เลยนะครับมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้ด้วย นะ มี Wi-Fi ให้ด้วยนะครับ โอเคเรามองมาดูกันหน่อยวิวตรงนี้เป็นยังไงครับโอ้โหนี่ยังมีบ้านพักอีกหลายหลังเลยนะครับ นี่โอ้โหแล้วทุ่งนาขั้นบันไดแบบสวยมาก
เย็นมากนะภูมิบอกเย็นมาก
นี่แม่หญิงดูในมือถือดูอย่างสวยเลยเห็นไหม
โห
นู่นจริงๆแล้ว3หลังนั้นยังว่างนะแต่พ่อนุดูแล้วน้องภูมิจะเดินไกลไปหน่อยนะครับก็เลยนอนอยู่ตรงนี้แล้วดูวิวของ3หลังนั้นดีกว่า นะครับ โอเคก็คลิปนี้นะครับเราก็มารีวิวห้องพักที่บ้านแม่กลางหลวงให้ดูนะครับก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ